มาละเด้อช่องอีสานโชว์ทีวี
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน เสียงพิณเสียงแคนดังขึ้นเป็นสัญลักษณ์ หนิงหน่องมวลสนุกมาหาพี่หาน้อง นำเทปมวลสนุกมาฝากพี่ฝากน้องมาเที่ยวนี้มีเทปมวลสนุกในชุดหนิงหน่องเว้านิทานหนิงหน่องเว้านิทานสิม่วนหน่อยม่วนหลายเชิญพี่น้องติดตามได้เลยครับ
พูดละพูดละแม่นหยังโบ้นี่ยางมาละเท่านิ้งหนองตาตีเบ้ย
กำลังฮิตเขากำลังนิยม
โอ้ย
เจ้ากำลังมาเฮ็ดน้ำข่อยเพียง
อ่อนซ่อน
คนไปท่านในยอมมันท่านในโกกซื้อๆได้เอา ท่านข่อยโกกสีม่วงสีชมพูเจาะตุ่มหูหลายๆยางพาตลาดผู้สาวแล้วเห็นนี่จ้า
จะจับเพื่อนปัน จะจับเพื่อน
ยังสั่น
หยาบ
มันโมแมนได้เอาแต่ว่าขั้นเฮาเฮ็ดน้ำกันนี่เอาจ้อยสิได้เปรียบหมู่
ได้เปรียบอยู่เด้
เพราะว่าเราสิบ่ได้ยอมเพราะว่าเราหัวขาวแล้ว
โอ้เอาแม่นเลย
ใส่เบิ้งพี่ใส่เบิ้งหันมาให้เบิ้งไง
โกว่านาง
อุปาทวะโอ้ตัวเนาะคือครับ
คือยังแท็กซี่
คือพี่บ้านะ
สมน้ำหนาแน่
มึงไม่แย่งเจ้าของเฮ้ยคนอย่างนี้จะบุ
เท่าบ่เกียมสังขาร
ไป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 หนีไปหาแย่งแหวนแย่งหยัง จะอายคนหาฝรั่งเขายังมาพ่อเขาสิว่าจังไหนพวกนี่
อ๋อเท่าเซฟแห่
เป็นไงกันจริง
โอ้ยมันเป็นแต่จะกายที่ได้อายเดี๋ยวนี้ย่างพาตลาดผู้ใดกล้าย่างน้ำเจ้า
โอ้ย
บ่เรียกบ่ลอย
มันก็สิพูดไปฉันเอาแหวนมาเอาแหวนมา
นี่หยัง
แหวน
บ้าที่ผู้ใดสิแบกแหวนออกมานำ
แล้วจะเป็นบ้าจีจังที่อ่อนใหญ่มากปานนั้นซ้ำพกจิตโตมาได้นี่เนี่ย
พูดถึงว่าข่อยบ่พกแหวนบ่พกหวีดอก
แน่
เอาไฟ
เอาดีแจ้งขึ้นให้เรา
มันยากน้ำตายนี่เฮ้ยกูบ่ได้เห็นหักหวีน่ะ
เอาไปทิมหวีเขาอย่างหรอ
ทิมตัวมันหักอ่ะ
มันบ่แม่นหวีหัก
โอ้ยหวีมันพับได้เข้าใจหมด
โอ้ยเท่าหัวงอกกันก็ได้ ว่ามันหวีหักหวีเขาพับได้เนี่ย
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อมันบ่เคยใส่หวีแนวนี้
เอาแจ้งให้
มาแต่ให้มาเลย
ไม่ยังอ่ะ
กูจะฟอกท้องมันตะกวาดเท่าไหร่ล่ะ
อีหยังอีหยัง
จักแค่เป็นบ่เป็นจับได้หวีแล้วหวีมาใส่หัวจะ
โอ้ย
โอ้ยอาย
บ่มีฝีมือจะทำเป็นมาลวงหัวได้ก้นคิดทั้งจุกกูบ่อุ้มสั้นเนี่ยกูจะบอกไงเลย
นี่
คันผมมีระดับยาน้องยา
เจ้าเคยตัดผมห่านใดไอ้
คิดสอบ
ชิดชอบอยู่ไส
อุบล
เอาละชิดชอบเมืองอุบลเห็นบ่เขาว่าดังมาดีที่สุดมาเจอห่านข่อยเล่าก็ขนชิงลุกคือกันละไอ้ชิดชอบ
เฮ้ยมันเป็นคุย
มันเป็นคุย
อยู่ใส่อยู่ใส่
โอ้ยอยู่ซีแยกโกสุมกันเท่าแลนรถจากขอนแก่นไปฟังเห็นเป็นโรงแรมแม่นบ่ล่ะฟังซ้ายมือน่ะเห็นบ่ตาแตกมือบ่ขับตายถึงจะรถนั่นบ่
อ๋ออยู่สี่แยก
เออ
ใกล้ๆอำเภอนี่เลย
ก็ติดอำเภอตัว
อ๋อทั้งหนึ่งทั้งทิศตะวันตกเป็นต้นหูกวาง
อุ้ยจักอยู่แท็กซี่
อยู่หน้าโรงแรมเก่าเลยแม่นบอก
เออ
คนเข้าใจมัน
ตอนนี้ด้านตะวันออกกันบ่
เออ
อันร้านตัดผมเจ้านั่นแก้มกระจกกันบ่
เออเออเออ
ข้างหลังมีต้นมะพร้าว
เอ้ยนั่นละไอ้นั่นละนั่นละ
โอ้เปิดร้านตัดผมมาเห็นงามก็รอกกันเลย
มันต้องทันสมัยคนจังเขาเออ
เนาะ ต่อปึ้งป้อมตำรวจต้น
เราหูจักโยบอะไรอ่ะ
อุ้ยมันจะมายั่วกูเขาป้อมตำรวจแหม่ ออก
ไอ้งับไปอีกจังน้อยเด้งับไปนิดหนึ่งข้างโรงหนังมันจะเป็นเซเว่นทางตรงลงไป
พุ่นทางตรงลงไปทางสีลงบุงลิง
เออแมนอาไฟแมน
เราเขียนป้ายไว้บักไงเลยนะร้าน
สังเกตป้ายได้ไหม
บ่ได้สังเกตแล้วขับรถไป
เขาเขียนอะไรบ้าง
เขากำลังเฮ็ดถนนบุบบับบุบบับกูบอกบึงแต่ถนนหรอก
ก็เบิ่งแต่ถนนหลายก็บ่เบิ่งร้านเขาเขียนป้ายไว้บักไง
เขาเขียนวางเลย
จอยผีบ้า
โอ้
บ้าพี่ บ้าเบอร์
เออบาเบอร์
มึงสิแต่งให้ เอาแบบไหนจะสั่งมาเลยไอ้
ตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามสั่งมันบอก
เออ
เอาแบบ
แบบไหนไอ้แบบไหน
เป็นตาฮัก
แบบไหน
เป็นตาฮักแบบผู้สาวเห็นยิกแก้มตับ
โอ้ อันนั้นเขาเป็นร่องส่ง เขาเป็นร่องส่ง
อ๋อเขาเอิ้นลองช่อง
เออเป็นตาฮักเป็นตาฮักหน้าใส ลูกผู้ใดลูกผู้ใดเนี่ยนะ
ตัดแล้วเป็นฮักตาฮัก
เออละละละ
ลูกผู้ใดลูกผู้ใด ฮัมเมนฮัมเมน เฮ้ยบักมาหน่อยบักมาหน่อย
มึงบ้าผู้ใดมาหน่อย
เขาหยอกเด็กน้อย
โอ้
พูดถึงว่าสมมติเป็นตาหัก
เอ้ยจะเป็นแต่ใช้ประกอบใช้ประกอบดีนะ
ติดตามประกอบไป
เอาเด็กน้อย
โอ้
มันเป็นตาหัก ค่อยใจค่อยใจ
โชคดีละไอ้
อ๋อเป็นตาช่าง
มาสิแจ้งให้ดีๆแจ้งให้ดีอย่าตีอีกดิว่ะ
ประกอบกินใส่โง่
ตีห้าสิแตกเนี่ยง่ายๆแตงผมอ่ะ
กูยืนอยู่ซื่อๆกูมาทำสิ่งมาสุกหัวแล้วมาตัวกูติ่งมานี่เนี่ย
โอ้ย
จะว่ากูหัวด่วนตกกับคุณแม่
หนีหนีเถ่าหัวงอกหนี มาหาล่อซุกหัวไอ้หัวไส้
เฮ็ดบ่เป็นก็ว่าบ่เป็นแล้วก็แล้วนะ
ไอ้เอ้ยเจ้าจะไปหาเสียเลยนังเถ่าหัวงอกแล้วสิตัดผมตัดพังอย่างเป็น
จะว่ากูวิ่นเว้ย
มันสิมีห่านตัดผมอยู่กันแถวสี่แยกบุงลิงบุงเรื่องกัน มีแต่ห่าน ตำกล้วยแต่เมียตำกล้วยนาเลยนะวันนี้
อยู่ใต้
เจ้าไปหาเสียแล้ว
อยู่ใต้ก้มหูกวาง
เออ
บ่แม่นเมียข่อยเอาแม่ป้าแม่ป้า
โอ้ย ว่าอะไรพี่นั่งเขียวเนี่ยก็บ้ารถ 8 เดือนมาพยายามเท่านึงตัวพยายามเมียน่ะล้อร้องลูกหันบังปุ๊บปั๊บตัวปั๊บจะไปหาเสียเราไอ้จ้อยนั่นนะพี่
ตกนกผีเสียง
บ่ว่าแล้วให้พี่น้องพี่
ปอบ น
บ่ต้องห่วง้
องซี่เนี่ย
น้อง อย่าสิไปใส่แท็กน้ำได้ไหมเว้ย
มันจังเป็นทหัก น้
บ่ต้องห่วง
องสี่แท็ก
โอ้ย
แท็กซี่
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 เอาลูกเอาส่งลูกผู้ใดผู้ใดเนี่ยนะ
นี่มาสั่งให้น้องเปียพี่
เป็นไหน
มันจะไหน
ร้านเอาจอยบ่สุภาพเนาะ
บ่สุภาพ
ให้เขายืนเจเลอยู่
โอ้ยตัดผมนี่มันต้องมีเก้าอี้ให้นั่งมีพัดลมก็สักมีแอร์พอตัว
เออ
บ่คือบ่คนมายืนเกเรย่ำเลยมันสิแล้วง่ายปวดขาตายตัวนี่แล้ว
ไม่นั่งอยังตีตัดผมไม่ซื้อ
ก็นั่งตัว
ไว้ตาไอ้ตัดตองกล้วยก็บ่ได้นั่งตัดเลย
โอ้ยอย่ามาตัดตองกล้วยอันนี้มันตัดผม
แม่นเลย
เอาไป
อ่ะ
หาเก้าอี้มา
เอานี่เก้าอี้
เอานั่งนั่งนั่งพี่นั่งนั่งนั่ง
นั่งลง
นั่งนั่งเรียบร้อยจังซี่ได้แม่เว้ย
อืม
อ่ะตั้งได้พี่บัตรนี่บ่ต้องห่วง
ร้านผู้ใดวะมันก็ดีแต่วะ
ร้าน
มีเก้าอี้นั่ง
แท็กซี่ แท็กซี่เบอร์บ้าบาเบอร์บ้า
บาเบอร์
เอาลงหอนลานเจ้าของนั่นอะไร
เบอร์ สั่งได้ปั่นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนี่จบมาจากญี่ปุ่นหมู่ตัว
โอ้
ไปญี่ปุ่น4 ปีไปเห็นหยังที่ยังตัดผมอย่างเดียว
ได้ใบประกาศมาจาก
ปัดโถ
ประเทศญี่ปุ่นหมดนะ
พูดแล้ว มักส่งไหน
สร้างฝีมือมาจากประเทศนอก
เดอดับประเทศนอกเว้ย
เนี่ยก็ว่ามึงไปรับจ้างถอนขนไก่สั่น
แม่นไว้ บักเล่นบักเล่น มีแต่บักเล่นก็บักหน่อย
มันแมนมาเนาะนอนนี่เนาะ
หมอน้องไปตัดผมอย่างเดียวไม่ต้องห่วงตามมูน้องเลยแต่ว่านั่นนั่น
ปฏิใส่วีซ่าถอนขนไก่มาหลินก็หัวกูแล้วเนาะ
บ่
เดิน power ได้สิ
บ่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  บ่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 
จับหัวกูยัดเข้าในเครื่องปั่นสลด
บ่บ่บ่
ย่างออกจากร้านใบหูกระเจียงเลียน
โอ้ยไม่ได้เป็นบ่าวทำไม
ยางพาใส่บ้านเขาเจ้าปฏิทวงว่ามันมากับความมืด
มันผู้หายยานตายเนาะ
โลโลขึ้นตั้งเฮียนเมียกูความที่หลอกไปข้างเขาจะนำข้อมัน
ว่าเอาสิไม่เป็น
มันโมเมนต์พวกไอ้ยันตาย
ไม่ยังกัน
ตั้งแต่นอนมันก็ยังมาจากตายเลย
มันใจดีไปโอ้ไม่ยัง
ว้า
ไม่ยังเลย
มันยังว่าเกิดแค่ไง
โอ้ตาตีมันกั้งบาดดี
ปอบเลยแม่
ไม่ยังล่ะ
ว่าอย่าง
ยัง
พอต้องตัดผมมันจะได้เสียมาแค่หูหรอกนะ
ว่า ว่ามันแค่หู คอยเสียไปหวีผมให้เจ้าไงมันเขารูปเขาส่งไว้มันตกเตเซอยู่เนี่ยมันจะสิตัดไงมันจะเขารูปเขาส่งใส่ได้เลยอ่ะ
ที่ ระวัง
บ้าเดี๋ยวเขาจะมาเอาหางหวีไปแง่หูแล้วนี่
เจ้าเราเกเรเกเรมากกูเสียวเว้ย
เสียวยัง
มันคือต้องตื่นแต่บ่ล่ะ
ตื่นจะได้พ่อมาแพงหรอก
จัก พ่ออยู่ใส่
อยู่ในร้านตัดผมนี่หรอก
เป็นยังไง
พ่อแบบนี้
นั่งอยู่ในห้องแอร์เขา
มันต้องเสียจะไหนบ่
หมอ
มันเป็นยังไง
นั่งอยู่นำกันตั้ง5 6 7โต๊ะผมไป
มันรับเงินบ่
ว่าแล้วนั่งตัดผมอยู่ดีๆแล้วห้อนมองแคะหูนั่นต้อง
เป็นไงพี่
มือนั่นมือเขาซกมวยทำไม
มือนักมวยดี
ไผซก
สั้นๆไหม
โอ้
โอ้
เกี่ยวกันยังบ่เนี่ย
สร้างตัดผมเขากำลังสิแคะหูเขานี่แล้ว กำลังสิแคะหูพอดีก็สั้นๆหอดยกที่สองมันลุย ยกที่แรกมันก็ธรรมดาหอดยกที่สองมันลุยสร้างตัดผมมันก็เบิ้งมวยนั่นทีละ
โอ้ลูกมันเถอะ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ทางเขาเรื่อย
ไม่ทางหูกูเลิกเขาเลิกเขายังอยู่คาของมือนี่ไม่เร็ว
เจ้าคือบ่ห้องบอกเขา
ห้องกูก็จะไอ้นี่
ไอ้ผู้ใดอยู่หั่น
โต๊ะอยู่ข้างๆนั่น
เออ
เขานั่งเป็นแถวอยู่กันแต่ว่าอยู่ข้างซ้ายแห่งเป็นตะย่าน
เป็นตัวอย่างจังไหน
อันนั้นถึงมองโกนหนวดโกนผมพอดี
โอ้โห
ผ่าเขาปิดหน้าปิดข้ออยู่ดีโจมข้างเขาขึ้นถือมีดโกน
เออ
เบิ่งมวยไปนะเอออาจจะเป็น เอออะไรกัน โอ้ยมันปากอะไรเลยหมอนั่นมีดโกนหักข้อมันแกนแกน ไฟลูกนี้ไม่ แค่ที่หูข้าวหูก็เกเรเกเรกว่า
โอ้ยางนี้เลย
ผมพาเขาไปเลย
สปอ
ข่อยเค็ดตั้งแต่มือนั้นมาย่างผ่านร้านนั่นข่อยก็มืองุ่มหูไหม
โอ้ยสปอตื่นเนาะ
แต่พอตื่นแน่กระดองเมื่อกี้เนาะ
บ่น้องบ่เฮ็ดจังซั่นดอกพี่เอ้ยต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอน
เกณฑ์กันเด้อ
เออเจ้าสั่งมาโลด
ตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนตามสั่งพี่
เอาแบบ
เอาใจลูกค้าบ่ต้องห่วงผมอ่ะ เอาสั่งมาสั่งมา
อันนั้นตอนล่างหูมีเลยเนาะ
โอ้ยมีตัวเนาะล้างหูแม่เนาะสั่งมาตัวเนาะ
ล่างหูจะใส่อันเป็นฟองเด้อ
โอ้ให้ด้วยเย็น
จะเป็นฟอง
มันเป็นหยัง
แพ้
แพ้แบบใด
จาม
เอามาสิจาม
จามมันจะวิ่งวิ่ง
ติเอาล่างเอาสั้นธรรมดาดิ
ล่างธรรมดา
สำลีธรรมดาพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่
ธรรมดาเราก็จะเฝ้าเอาออกง่ายเด้อ
แน่
ฮะแอะ
โอ้ยมันไม่แห้ง
แล้วมาทีนี้ก็ เอาดึงแต่หู
แต่หูมาปิด
ในมือดีดตับ
ตับตับสามเทื่อ
แล้วก็มาเฮ็ดครั้งนี้อีก
เอาให้เพิ่นทั้งสองข้าง
เออ
ฉันยังอยู่บ้านเนี่ย
แล้วโกนหัวน้ำวะ
เอากระโกนตัวน้อยตามสั่งยังบ่ห่วย
ล้างตา
ล้างตาพ่อมเฮ้ยถนัดกับพี่เลย
ได้เบิด
ได้เบิด
แล้วก็ อันนั้นผ้านี่เลย
เอาอ่อนให้เราเย็นโกนนวดแล้วก็ถ้าให้เราเย็นถ้า
แบบเย็นๆนะ
เออถ้าแอลกอฮอล์
เออนั่นแหละ
แอลกอฮอล์เย็นแสบนิดหน่อย
มีแห้งเลยเนาะ
เฮ้ยมีแห้งยำๆเลย
มีแห้งแต่มึงยังมาท่าขอบตาแล้วมันแสบ
โอ้กับพ่ท่าตาบ้าอย่าไปท่าตา
เดี๋ยวท่าขอบตาไม่แสบ
บ่
ท่าลูบสา
เออท่าเนี่ย
นวดนานแล้วมั้ง
สั่งตัวพี่สั่งมา
นวดนา
นวดหนา
แล้วก็ดูดสิวเสีย
ดูดสิวเสียนโอ้ยถนัด
โกกผมนะมั้ง
สั่งตัวพี่มาสั่งแพง
ยักษ์สูบเลย
ดัดพร้อม
ยักษ์สูบ
ดัดยักษ์โศกโกโกสีไหน
สีม่วง
สีม่วง
โอ้สีม่วง
โอ้ยถนัดพี่ถนัดเอาตั้งท่าดีนะพี่เด้อเดี๋ยวน้องสิท่าสมุนไพรบัดนี้แล้วรับตายังไงรับตายังไง นี่ฮะ หวานกุลา
เขาออกหลอกมัน
โอ้คนตาย
ไม่ยังกับพี่
ยังบอกเป็นปริศนาว่ะ
บอกยัง
ว่ายังว่าหวานกุละ มันจะต้มกูตี
มันเป็นหวานกุลาเจ้าฟังบ่คักห่วย
ยัง
ที่ว่าท่าสมุนไพรแล้วก็ตบมือแปะๆบ้าน ว่าหันข่อยว่า บานในท่าสมุนไพรแล้วนาเจ้าน่ะสีบานคือดอกซากุระข่อยว่าจังซี่เด้อ
โอ้ดอกไม้ที่
ดอกไม้ที่งามที่ของเมืองญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
หนานี่นะหนาวหนาวเนี่ย
หน้าหนาว
เออ
ถึงหิมะจังหน่อย
นาเจ้าสิคือดอกซากุระซะได้เด้อ
ตาฮัก
ตาฮัก
ตื่นเหนื่อย
โอ้ยไม่ต้องฟังพี่ไม่ต้องฟัง
อย่าอิสากูก็แล้วกัน
ไอ้ อันที่สั่งบับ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 นี่มีเงินจ่ายเขาบ่ล่ะ
ข่อยว่ามันคนขี้ลายไปเลยหรอกเอา
แม่นแม่นแม่น
ปนาว่า25 บาทนึง
บ้า25 บาทได้เลย
เขาเขียนไว้หน้าร้านเนี่ยผู้ใหญ่25เด็ก15นี่
พี่25 บาทเฉพาะตัดผมอย่างเดียว แค่หูเนี่ยข้างละ80แค่หูข้างละ80แล้วก็ ตัดดัดผมมันนะ สา ดัดยักษ์โศกโกกสีน้ำตาล 1,500นวดนา ดูดสิวเสียนอีก 1,200รวมกันแล้ววัง 2,800 เลยแล้วพี่
โอ้ขนาดคือทวัดเนี่ย
มันก็นั่งเสียงแต่ละวัน
รับตาพิบพิบ
เขาตาตีเอ้ยโอ้ยสมุนไพรจังไดมาดีเดี๋ยวแต่สิ
ไว้ไม่ต้องห่วงพี่
ป๊าดมาเนี่ยตุนยุนยุนยุนออกมาพุ่นล่ะ
มันขนาดท่าที่ซื้อได้เพิ่มดูดิ
สิวออกมาแล้วสิวออกมาแล้ว
สิวออก
เดี๋ยวพอมึงตี
ไม่ยังล่ะ
เฮียกูแตกกู
โอ้ยดี
เต็งได้ไอ้
บ่หลายดอกพี่
มันแพงมานั่นสิ
ว้ายสมุนไพรของญี่ปุ่นน่ะ
เอาขึ้นมาเลยสิเอาขึ้น
เอาขึ้นเสียหลายคนนั้นไหน
สองตอนแล้ว
เอาไปแล้วเสียสมุนไพรไปได้พอซื้อมาแพงอ่ะ
เขาสั่งมาจากเมืองจีนว่ามันขวดหน่อยๆพันนี่สมุนไพรนี่เจ้าเอาออกหรือเจ้าบ่เฮ็ดนี่เจ้าเสียสองต่อเอาบ่ล่ะ
ก็ได้แล้วล่ะผมอ่ะเอาเงินได้เงินฟรีอ่ะ
เฮ็ดก็เฮ็ด
ตกลงเฮ็ดมันวะ
สั่งวันต่อ
เออสั่นนี่ไหมเว้ย
เกิดมา เงินทองของหาได้ดอก
อืม
แม่นบ่
ดอก
แม่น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 
เสียไปแล้วความสวยความงามเฮา มันบ่แม่นเฮ็ดตั้งแต่เฮาผู้เดียวหรอก
เสียดายยังเงินหลาย
เฮ็ดเบิดบ้านบ่
แต่เมียก็ยังเปลืองกว่านี้
นั่น
ฮะ
เปลืองยัง
พี่นางก็เฮ็ดติอ้าย
เมียงมัน
เล่าเฮ็ดหยังไง
ไปโกงผมบ่
นั่นล่ะตัวตอนแต่งหน้าเลย
เราเฮ็ดหยังแน่ดู
ก็ไปกรุงเทพ7 มื้อกลับขึ้นมาเปลี่ยนเลยส่ง เฮ็ดคิวถาวรไหม
โอ้เราสิงามหัวก็หลายที่นอก
ไปเฮ็ดคิวถาวรจังไหนเขาเอาตั้งมา1,000พุ่นไหม
โอ้
ยังดีเลย
ข้างเดียวเดี๋ยวเอา
เอา
ขางละพันก็สั่นตัว
ก็ถือเงินไป1,000
เอา
ค่ารถเมล์ก็ติดเขามาทำแล้ววันนี้ มาฮอดบ้านมันลักขายข้าวปลูกมัน ข้าวปลูกเขากำไปทำนี้นั่น ขายไปให้มือรุ่นไปเฮ็ดอีกกันแล้ว เฮ็ดคนละมือมันก็บ่ทอกันแล้วคิวมันเนาะ ไปถือมือเขาเลี้ยงวันเกิดกันทำแม่มือสร้างนั่น พอเฮ็ดแล้วแล้วว่าซั่นโอ้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นคักหลายเติบใจก็งานมาฮอดบ้าน คิวมันบ่เกิ่งกันทีละวันเฮ็ดคนละมือข้างนึงน้อยข้างนึงใหญ่ข้างนึงสูงข้างนึงต่ำข่อยก็ถามว่าโอ้ข่อยก็สงสัยเนาะ เจ้าไปยังคือจังตีคิวใส่ข่อยดนแต่ว่าจัง บ้าเราว่า ตีคิวจะได้คนไปเฮ็ดคิวถาวรเรา แต่ว่างามมอสันงามก็ว่าจะแบบ เราหรือว่าเอ้ามันคือจะงามสั่นเถอะเราว่ะ เอ้า งามสั่นเดี๋ยวเอาแต่งาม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  ฟังข่อย
เออ
คือสั่ง
ว่าข่อยเว้าใส่
แล้วจะว่าชนเรา
ข่อยก็เหลืออกเลยใจข่อยก็แล่นเขาได้เฮือนบ่เด้อ
เจ้ามีดประตูสิไป
บ่ได้ไปหัว
โอ้โห
แล่นเข้าไปหัวไปอักหัวอยู่ในเฮือนมันเราเปิดประตูเจ้าให้หยังเจ้าเยาะเย้ยก็เจ้าบ่พอใจหยังเจ้าบ่บอกก็ข่อยดีๆข่อยก็ลั่นเราเห็นก็หงดึงบ่ห่มมาปกก็หัวตอกสองผมยุกยุกเจ้าไปหยังข่อยไข่ อันมันเอา
มันเขาย่านเมียเนาะ
มันบ่แม่นยันเอาก็คิดว่าอย่างนึงจะมันถาวรก็ถาวรครับ
แต่ว่าเราบ่ย่านเมียเด้ล่ะแต่ว่าเมียบ่ย่านเรา
เออ ตกลงเห็นตัว
ทำท่า
ตัวจัดการเอาเอาหันมาได้ไหมล่ะ
ยัง ห้องแห้งจังหวัดเนี่ย
แท็กซี่ไปตั้งจะไปบิดเหล้าแห้งอุบาทอุเบื่อยแท้
โอ้ย
ปาดโทเอ็นไหม ลุบลงบักเลิกไอ้เอ็นเจ้า
ตายกู
โอ้
เอา
จับบ่ถึงเลย จับบ่ถึงเลยเอ็น
อุ้ยมันเลิกมันจะเอา
เอ้ยลึกเลยก็จะว่าจับบ่ถึง
ตายไม่มีทางแก้ไข
มีอยู่
เอ็ดอะไรเอา
อ้าปากขึ้น
จกออกทั้งปากเลย
บ้าบ้าบ่ผู้ใดว่าโจกเอ็นทั้งปากอยู่เลย
เจ้าเทียนกันก็
อมเงินเหรียญบาทย่างเขาวัดเผาเจ้าของกินรถ
มันบ่หวังดีก็จังเม็ดมีแต่อยากให้กูตายให้กูตายแล้วทุกมีผู้หยอกบ่เราสุดีบ่หยอกผู้ใดเรา
โอ้ยตัวเด้อพี่เอ้ย
คนอยู่น้ำไม้น้ำไส้เลยล่ะ
มันนอนเสียมันหัน หมด
มันบ่ม่อมข่อยดอกไอ้
นั่น
มันจะแม่นนี่ลิ้นล่ะ
เห็นบ่
พี่บักเมียมันต่ำกล้วยพี่มัน
ตั้งตำกล้วยเดี๋ยว
มันสิสุกเจ้าเขาป้อมย่ามตำรวจตัว
บ่แม่นแม่ปูเราไปซอยหมูเราซื่อๆหมูเราเห็นงานอยู่ข้างธนาคารนั่น
ที่
เจ้ามักแบบไหนอ้ายสั่งมาเลยสั่งมาเลย
สั่งอีกแล้ว
ไอ้ตั้งมาเนี่ย
ตามสั่งไอ้ตามสั่ง
ตามสั่งอีกเลย
เออบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังไอ้
ตี
ตีติด
โอ้ยพี่หลุงนี่ก็ได้
บ่
ด่าลั่นเนาะ
แล้วเนาะ
ตีลุง
โอ้
จูบ่เอาดอก
เป็นหยังโจ
สั่งมันขาบลูกไม่ขีด กิ่งไปทางนั้นกิ่งไปทางนี้นุ่งเสียเพิ่นลำๆตลอด
มาดเขา
เออ
เจ้าพ่อเว้ย
ตีลุงตีลุงเนี่ยเปิดเลยได้เปิดเลย
เปิดเผยเลย
เปิดเผย เปิดเผย โอ้
ไม่ยัง ไม่ยัง
เอาไงเอาไง
ไม่เอา
เอาไฟไว้
ไปหยัง
มาเบิ่งไกลไกล
ไม่หยังล่ะ
หัวไอ้นิ้งหนองมีรักยิ้ม
ไอ้
นี่ตำลังอยู่นี่เออ
หลักยิ้มพองจริง
เอา
แป้ว
ว้าว
เดี๋ยวจังไดเนาะบาดเนี่ย
เขาที่ไทยยังบ่จักลักยิ้มอยู่ห่านก็ได้
ยิ้มแป้วอยู่หัวคนว่าลักยิ้มวะนี่มันคนลักยิ้มกูสองอันอยู่บีแข้งพุ่น
คืออยู่ต่ำแท้
หมากัด
โอ้
ที่มันยังแป้วหัว
เมียตี
เนี่ยคือให้เราตี
ผู้ใดเป็นบ้าจะให้เมียตีเจ้าของนี่
เจ้าแค่จะไหนสัน
นั่นเป็นเรียนดนตรีมาดึกๆเนาะเขาก็ขี่รถจอดหน้าบ้านปั๊บแล้วก็เปิดประตูลงมามาหับข่อย
เออ
แล้วก็เปิดประตูไปปั๊บเท่านั้นจะได้ไฟสายไฟหัวข่อยโป๊ะหลด
โอ้
ข่อยว่าเอาจะเป็นบ้านอนจะมาตีหัวข่อยจะมาปฏิเสธ พาผู้สาวไปเที่ยวไสมาเรา
นั่นนั่นนั่น
ยังมาบอกได้พี่ตัดพี่ถาด
เราหัวเห็นบ่
เราว่า
พิทักษ์พิทักษ์เลย
เอ้าจะได้ก็ว่าสั่นนี่จิบเขาถิ่มอยู่เบาะนั่งนี่
นานเจ้าบ่รอบคอบบ่แม่นมันดีอ่ะ
เมียนหยัง
เมียนกิ๊บมาดิ
จิบเหล้าได้เหรอ
ฮะ
จิบเหล้า
ว้าย
เราถิ่มจิบเหล้าไปหันเราเขาจะว่าจิบผู้สาวซะเด้นี่
โอ้ย
ก็คอยแล้วว่าเจ้าเบิ้งก็คักในนั่นจิบเจ้าเพราะมันบ่เป็นจิบผู้สาวได้นั่นเพราะเจ้าเล่าจับขึ้นเบิ้งซะละเออแม่นอีหลีกันนะจิบข่อยสั่นข่อยขอโทษเด้อที่หน้าที่หลังข่อยจะบ่ตีแห้งปานนี้ดอก
เว้ยยังมีที่หน้าที่หลัง
ยังมีที่หน้าที่หลัง โอ้เป็นจังเป็นรถจอดก่อนที่เข้าบ้านนี่กูต้องเอาแม่เล็กนี่แกเลาะในรถ เก็บเศษเก็บเล็กเก็บหน่อยหมดทุกอย่างตรงนี้เอาโอ้ยจังสิได้บ่สนุกมันเป็นไห้เป็นเฮือนก็ดอกกระเดียวเนาะ ก็อยากสวยอยากงามอยากจังซี่คันเฮาสีแนวนั้นนี่ก็บ่ดีเนาะ บาดว่าเขาเอิ้นพวกเจ้ามามื้อนี้ก็บ่อื่นบ่ไกลหรอกคันหมู่เจ้าบ่มาเขาก็คิดฮอดคิดถึงเขาก็เลยเฮ็ดบุญซั่นเนาะ
เออว่าสิถามอยู่ไอ้มันบุญอีหยังก่อนนี่
บุญวันเกิด
เนี่ยมัน
โอ้ยมาเกิดดู
มันคือเกิดดูเด้ มันคือเกิดดูเด้ ก็จะเกิดไปเรื่อย
เดี๋ยวเจ้าของขวัญน้องนุ่งยางเดียว
ต้องเดือนที่แล้วก็เกิดได้ล่ะ
โดนเคยเฮ็ด
ๆเมื่อปี
มันบุญวันเกิดนี่นะ
มัน
หาก่อน
มาให้ถามนี่เกิดยังอีกเนาะ
เกิดอยากจะกินได้ซื่อนี่ล่ะเอา
โอ้เกิดอยากกินก็เฮ็ดบุญบ่ได้ไหม
คันบ่เอิ้นพวกเจ้าบ่มาเนี่ยข่อยสิบ่มีโอกาสได้กินเด้
เออ
คันข่อยกินผู้เดียวเมียข่อยด่าข่อย
นั่น ใส่หัว
ใส่หัวกินเลยต่อ
ส่วนหมู่มาเฮียนจังได้กิน
เอิ้นหมู่มาเฮียนเมียข่อยลงสิบ่ด่า
แผนเราดีเด้
ข่อยสิบ่กล้าด่าดอกสังเกตพวกเจ้ามาเราบ่ด่าเด้
เออแผนมันเรายังมีความเกรงใจอยู่เนาะ
เราหักหมู่เจ้าต่อ
เราบ่หัวซ่าอีกซ้ำแม่ละอ้าย
บ่หัวซ่าเด้
หมู่ข่อยมาแล้วก็ลงเฮียนนี้เลย
ลงเฮียนนี้เลยเลยพอพวกเจ้าลงเฮียนไปฟันละ
บ่หัวซ่าหรอกกัดเขียวในห้องน้ำมัน
กดปุ่มติดตามรับชมคลิปใหม่ๆฟรีเด้อ